ครับนายพลคนทำสวน สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้นายพลคนทำสวนมาทำภารกิจที่สวนทุเรียนไร่ภานนท์นะครับ จากกรณีพายุฤดูร้อนนะครับ ได้โหมกระหน่ำประเทศไทย ตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาคมเป็นต้นมาแล้ว และในขณะนี้ก็อยู่ในช่วงของเอ่อการมาโหมกระหน่ำบริเวณแถวทองผาภูมินะครับ เมื่อตอนกลางวันนะครับ ก็ตกไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ ตกมาในรอบนี้นะครับ ชาวสวนทุเรียนก็สั่นสะพรึงไปหมดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามาแล้วพัดทำให้ลูกทุเรียนนั้น มันต้องร่วงลงมานั้น มันก็เกิดความเสียหายจากภัยธรรมชาตินะครับ เอ่อวันนี้จะมาดูแลเรื่องความเรียบร้อยทั่วๆไปนะครับ อันดับแรกก็จะดูความสวยงามก่อนว่ายังมีความเรียบร้อยอยู่ไหมครับ อย่างเช่นในสนามหญ้าของเราเห็นไหมครับ ก็ยังสวยงามอยู่นะครับ ยังสวยงามอยู่นู่นเรือนพัดสอนนะครับ ก็เป็นที่ต้อนรับแขกผู้มาเยือนนะครับ ยังมีความเรียบร้อยสมบูรณ์นะครับ ในส่วนของแม่น้ำแควน้อยนะครับ ก็ไหลมาในลักษณะที่ยังมีความใสอยู่ แสดงว่าฝนจากเขื่อนลงมาเนี่ยฝนไม่ตก ถ้าหากฝนตกลงมาก็จะเป็นสีเป็นสีเหลืองขุ่นนะครับ เป็นสีน้ำตาล เพราะจากดินจากที่สองฝากฝั่งของแม่น้ำเนี่ยจะไหลลงมานะครับ ก็ยังมีความสวยงามนะครับ ในส่วนตรงห้องน้ำของเราก็พร้อมที่จะให้บริการอยู่นะครับ นี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เป็นจุดชมวิวของสวนเรานะครับ เนี่ยเป็นที่นั่งกว้างๆใต้ต้นไม้ริมแม่น้ำแควน้อยนะครับ เนี่ยตอนเย็นๆนั่งสบายๆเห็นไหมครับ ทอดไปก็เห็นแม่น้ำแควน้อย เนี่ยเขาเรียกว่าหน้าผา หน้าผาของเราเป็นหน้าผาเตี้ยๆนะครับ เนี่ยฮะดูชิลๆที่สวนทุเรียนไร่ภานนท์เห็นไหมครับเนี่ยดูความน่ารักของสวนเราสิครับเนี่ยริมแม่น้ำแบบสดชื่นสดชื่นเลยนะครับ เราก็มีทำทางขึ้นทางลงไว้เรียบร้อยนะสำหรับที่จะให้ท่านที่มาเยือนสวนของเราได้เยี่ยมชมนะครับ นี่ก็คือมุมสบายๆนะครับ เดี๋ยวไปดูสนามหญ้ากันนะครับ เป็นสนามหญ้าของเรานะครับ กว้างขวางอย่างดีแม้ยังมีความสวยเหมือนเดิม ดูเรือนพระสอนของเรา เรือนพระสอนด้านบนนั้นน่ะโอ้โหเย็นสบายดีมาก แล้วมองเห็นไกลมาก สามร้อยหกสิบ องศาเลยทีเดียวนะครับ เราไปดูด้านในสนามหญ้าครับนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยริมแม่น้ำนี่ก็เป็นเชิงหน้าผาอีกชั้นหนึ่งในจุดที่เป็นสนามหญ้านะครับ ในส่วนนู้นเนี่ยนู่นก็เป็นสวนทุเรียนนู้นก็เป็นสวนทุเรียนนะครับ แต่ด้านนี้เป็นสนามหญ้าที่อยู่ริมน้ำนะครับ แล้วก็ความพร้อมความสมบูรณ์ ความเป็นระเบียบเรียบร้อย ความสะอาดสะอ้านนะครับ ของเราก็จะพร้อมอยู่ตลอด นี่คือความสวยงามนะครับ เรามายืนในจุดนี้เนี่ย เราก็ จะเห็น ท่าน้ำเห็นไหมฮะ ดูท่าน้ำของเราสิ เราสามารถที่จะลงไปเล่นแม่น้ำแควน้อยได้ทุกระดับนะ น้ำขึ้นสูงเขื่อนวชิราลงกรณ์ปล่อยมามากเราก็สามารถจะเล่นได้ เป็นระดับลงไปสิ่งที่ผมชอบอย่างหนึ่งก็คือจากสวนไร่ภานนท์เนี่ยก็เป็นแม่น้ำแควน้อย จากแม่น้ำแควน้อยไปฝั่งนู้นน่ะก็คือเทือกเขาตะนาวศรี เห็นไหมครับ นะหลัง หลังพิงเขา นะแล้วก็น้ำด้วย นะครับนี่แหละครับตามหลักฮวงจุ้ย นี่แหละครับท่าน้ำริมน้ำของเราเห็นไหมออกกำลังกายสบายๆนะวิ่งก็ได้เดินก็ได้ นะครับมาออกกำลังกายริมน้ำนี่เราก็มาถึง ท่าน้ำแล้ว เรามาชมท่าน้ำกันนะครับเชิญครับเราจะมี step เป็นชั้นๆลงไป นะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย น้ำจะขึ้นมาในระดับไหน เราก็พร้อมที่จะลงไปได้เห็นไหมครับ เนี่ยพอน้ำในช่วงนี้น้ำลง น้ำลงก็จะลงไป นะครับนะครับ นี่ เห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยน้ำใสๆแบบนี้เลย เนี่ยแม่น้ำแควน้อยจะใสมากเวลาที่ฝนไม่ตกนะฮะ น้ำจะใสแบบนี้เลย เนี่ยเล่นก็ได้สบายๆไม่ลึกนะฮะไม่ลึก นี่ลงไปกระโดดเล่นได้สบายมาก นะครับแล้วก็ เราเราจะไปในจุดไหนก็ได้นะฮะ เนี่ยเราจะเป็น step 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 นี่เห็นไหม เราจะมายืนเช็คอินในจุดนี้ก็ได้เห็นไหม ได้ทั้งนั้น หรือจะเดินแบบนั่ง ชิลๆสบายๆ นะ ชิลๆสบายๆไปริมน้ำนู่นก็ได้ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ นี่ อื้อหือ เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม โอ้โห ออกกำลังกายได้ตลอด ดีมากนี่สดชื่น สดชื่นมาก มากมาก อึดอึด นี่ นี่ เห็นไหมเห็นไหมได้กำลังได้กำลังมากๆได้กำลัง เออหรือถ้าเหนื่อย ก็นั่งพัก เห็นไหม จะนั่งกันสองคนหนุ่มสาวก็ได้ นี่ก็คือที่ ท่าน้ำของสวนทุเรียน ไร่ภานนท์ครับ